สวัสดีวันนี้เรามาทำจับฉ่ายหมูสามชั้น กระเทียมรากผักชีซอยเตรียมไว้ เห็ดหอมหั่นชิ้น พระเอกของงานหมูสามชั้น และผักต่างๆจากตู้เย็นของคุณ กระเทียมลงไปเจียวพร้อมกับเห็ดหอม ใช้ไฟกลาง ผัดผัดปรุงรสเพิ่มเติมด้วยซีอิ๊วขาว ทำให้น้ำมันหอม ถ้ามันแห้งไปก็เติมน้ำ ทีนี้ลงหมูสามชั้นลงไปผัดเข้าด้วยกัน ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวอีกครั้งหนึ่ง เติมน้ำตาลปลายช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียว และรสดีเพื่อเพิ่มอรรถรสอาหารของคุณวันนี้ ผักต่างๆที่คุณเตรียมไว้ก็เอาไปลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดเข้าไป ผัดแล้วผัดเล่าผัดจนผักเริ่มสุกก็ลงไปตักใส่หม้อ เตรียมภาชนะหม้อไว้ เทน้ำเพิ่มเติม ให้น้ำล้นตัวผัก ทีเด็ดของงานอีกอย่างนึงก็คือตั้งฉ่ายจะทำให้น้ำซุปคุณคุณกลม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 นะไม่ใช่กลมกลม เติมพริกไทยก็จะเป็นอันเสร็จ จับฉ่ายหมูสามชั้น